สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบเพื่อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปี สองหกเจ็ด วิชาคณิตศาสตร์ ข้อที่ 36 กันนะครับ Creditโจทย์จาก Twitter Math for T U ครับ โจทย์กำหนดให้ k เป็นจำนวนจริงที่ทำให้สมการ สอง เค บวกสี่ คูณกับ x ลบหนึ่งหารด้วย x บวกสอง บวกกับ k คูณกับ x บวกสองหารด้วย x ลบหนึ่ง มีค่าเท่ากับ สาม เค บวกสอง ครับ โดยคำตอบของ x มีเพียงค่าเดียวคือ x มีค่าเท่ากับ m นะครับ โจทย์ให้หาค่าของ k บวก m ว่ามีค่าเท่ากับเท่าใด ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูเลยนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ จากโจทย์นะครับกำหนดให้ k เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับตัวสมการนี้เนาะ โดยว่า x มีเพียงคำตอบเดียวค่าเดียวนะครับ การที่บอกว่า x มีเพียงค่าเดียวนะครับ เป็นการบอกว่าถ้าสมการเนี่ยครับเป็นสมการกำลังหนึ่งเนาะ ก็แก้สมการตรงๆเลย แล้วก็หาค่า x ได้ค่าเดียวเลยนะครับ แต่ว่าแนวโน้มในการจัดรูปอะครับ ดูจากลักษณะเนาะ แนวโน้มอาจจะสามารถจัดรูปได้ และทำให้เกิดสมการกำลังสองขึ้นนะครับ และก็คาดการณ์ว่าตัวสมการกำลังสองเนี่ยครับ เมื่อโจทย์บอกว่ามีคำตอบเพียงค่าเดียว เป็นการบ่งบอกว่าตัวสมการนี้ discriminant หรือ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี น่าจะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ เราเลยเดี๋ยวมาจัดรูปกันนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกผมจะสมมติตัวแปรก่อนนะครับ ผมจะสมมติว่าให้ตัวแปร a มีค่าเท่ากับ x ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวแปร b มีค่าเท่ากับ x บวกสองนะครับ ต่อมาแทนค่าตัวแปร a กับ b เข้าไปเลยนะครับ จะกลายเป็น สอง เค บวกสี่ คูณกับ a หารด้วย b ครับ บวกกับ k คูณกับ b หารด้วย a นะครับ มีค่าเท่ากับ สาม เค บวกสอง ครับ คราวนี้ผมจะคูณ a หารด้วย b ทั้งสองข้างของตัวสมการนะครับ ที่คูณ a หารด้วย b เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ พอคูณ a หารด้วย b เข้าไปนะครับ จะกลายเป็น สอง เค บวกสี่ คูณกับ a หารด้วย b ทั้งหมดยกกำลังสองครับ บวกกับ k a หารด้วย b คูณกับ b หารด้วย a นะครับ ก็จะตัดกันไปเนาะ เพราะว่า k คูณกับ a หารด้วย b คูณกับ b หารด้วย a นะครับ a ตัดกับ a ได้ แล้วก็ b ตัดกับ b ได้นะครับ กลายเป็นค่า k ค่าเดียวนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม เค บวกสอง คูณกับ a หารด้วย b นะครับ ผมจะย้ายข้าง สาม เค บวกสอง คูณกับ a หารด้วย b เนี่ยไปอีกข้างหนึ่งนะครับ กลายเป็นจากฝั่งขวาเป็นบวก ย้ายไปเป็นติดลบนะครับ ก็จะกลายเป็น สอง เค บวกสี่ คูณกับ a หารด้วย b ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ลบ สาม เค บวกสอง คูณ a หารด้วย b ครับ แล้วก็บวกกับ k นั่นเอง เมื่อย้ายไปปุ๊บ เราจะมีจุดสังเกตว่า รูปนี้จะกลายเป็นสมการกำลังสองเรียบร้อยแล้วนะครับ ความจริงการที่จะจัดรูปให้อยู่ในรูปของตัวสมการกำลังสอง เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปหลากหลายแบบได้มากเลย ไม่ว่าจะเป็นลองเปลี่ยนตัวแปร x ลบหนึ่งทั้งหมดเนี่ยให้กลายเป็นอยู่ในรูปตัวแปร a นะครับ นี่ก็จะกลายเป็น a เนาะ อันนี้ก็จะกลายเป็น a บวกสามก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วจัดรูปก็สามารถจัดรูปให้อยู่ในรูปของสมการกำลังสองได้เช่นกัน หรือจะค่อยๆคูณ x บวกสองคูณ x ลบหนึ่งทั้งสองข้างของตัวสมการก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วเราก็สามารถจัดให้รูปอยู่ในรูปของสมการกำลังสองเช่นกันนะครับ แต่ว่าผมจัดให้อยู่ในรูปนี้ a หารด้วย b เพราะว่าน่าจะเป็นช่องทางที่เร็วสุดที่จัดรูป แล้วจะได้ตัวแปร k ออกมาได้เร็วที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าโจทย์บอกว่า x มีได้เป็นค่าเดียวนะครับ แสดงว่า a หารด้วย b ซึ่งก็คือ x ลบหนึ่งหารด้วย x บวกสองก็สามารถมีได้ค่าเดียวเช่นกัน ดังนั้นสมการกำลังสองนี้นะครับ โดยที่มีมองเหมือน a หารด้วย b เนี่ยเป็นตัวแปรหนึ่งอาจจะมองเป็นตัวแปร y ก็ได้ครับ เพื่อเห็นภาพขึ้นนะครับ สมมติให้ a หารด้วย b เนี่ยมีค่าเป็น y เนาะ มันก็จะกลายเป็น สอง เค บวกสี่นะครับ คูณกับ y กำลังสองนะครับ ลบ สาม เค บวกสอง คูณกับ y ครับ แล้วบวกกับ k เท่ากับศูนย์เนาะ ซึ่ง a หารด้วย b เนี่ยมันคือ y นะครับ เมื่อมองย้อนกลับไป a หารด้วย b มันคือ x ลบหนึ่งหารด้วย x บวกสองเนาะ ซึ่ง x มีเพียงค่าเดียว ดังนั้น a หารด้วย b ก็ควรมีเพียงค่าเดียว เมื่อ a หารด้วย b มีเพียงค่าเดียวดังนั้น y ที่ผมสมมติว่าให้เป็น a หารด้วย b ก็ควรจะมีค่าเดียวด้วยเช่นกัน เมื่อมีเพียงค่าเดียวนะครับ ดังนั้นตัวสมการนี้ก็จะเป็นสมการกำลังสองที่มีลักษณะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้นะครับ ดังนั้นจึงมี discriminant เป็นศูนย์นะครับ โดยที่สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร y ต่างๆเนี่ยก็จะเป็น สอง เค บวกสี่ ลบ สาม เค บวกสอง แล้วก็บวก k นั่นเองนะครับ อันนี้ผมพูดคร่าวๆให้เห็นภาพเนาะไม่ได้เขียนให้เห็นว่าไม่ได้เขียนว่าชัดเจนว่าตัวแปร a หารด้วย b เป็น y แล้วกันนะครับ ดังนั้นเมื่อเทียบกับ discriminant นะครับ หรือเทียบสัมประสิทธิ์ โดยเทียบกับตัวสมการที่เป็นสมการกำลังสองนะครับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์จะได้ว่าการที่มีคำตอบเดียวเป็นการบอกว่าตัว discriminant มีค่าเป็นศูนย์นั่นคือ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เท่ากับศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อแทน b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เป็นศูนย์นะครับ สอง เค บวกสี่ ก็จะเป็นตัวแปร a นะครับ ลบ สาม เค บวกสอง จะเป็นตัวแปร b ครับ และตัวแปร k จะเป็น c นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อแทน b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เป็นศูนย์จะกลายเป็น ลบ สาม เค บวกสอง ทั้งหมดกำลังสองนะครับคือ b กำลังสอง ลบสี่คูณกับ a คือ สอง เค บวกสี่ คูณกับ c คือ k นะครับ จึงมีค่าเป็นศูนย์นั่นเอง ค่อยๆแก้สมการเพื่อหาค่า k นะครับ ฝั่งซ้ายกระจายเข้าไปนะครับกำลังสองกระจายเข้าไปกลายเป็น ติดลบกำลังสองเข้าไปเนี่ยลบหนึ่งกำลังสองกลายเป็นบวกหนึ่งครับดังนั้น ก็จะเหลือแค่การกระจายของ สาม เค บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ จะกลายเป็น เก้า เค กำลังสองครับ บวก สองหน้าหลัง คือสองคูณ สาม เค คูณสองนะครับ ก็จะกลายเป็น สิบสอง เค นั่นเองแล้วก็บวกกับสองกำลังสองก็คือสี่นะครับ พ้นหน้าได้เรียบร้อยแล้วนะครับ พ้นหลังกระจายเข้าไปก็จะกลายเป็น k คูณกับสี่ได้ สี่ เค นะครับ ลบ สี่ เค มีติดลบข้างหน้าด้วยนะครับลบ สี่ เค คูณกับบวก สอง เค กลายเป็นลบ แปด เค กำลังสองครับและสุดท้ายครับ k คูณกับลบสี่กลายเป็นลบ สี่ เค เนาะ คูณกับบวกสี่กลายเป็นลบ สิบหก เค นะครับ เพราะฉะนั้นเอาพจน์ที่ใกล้เคียงกันมาตัดหักล้างกันไปนะครับ เก้า เค กำลังสองตัดกับลบ แปด เค กำลังสองนะครับกลายเป็นบวก หนึ่ง เค กำลังสองนั่นเอง สิบสอง เค ลบกับ สิบหก เค ครับกลายเป็นลบ สี่ เค นั่นเองและสุดท้ายพจน์สุดท้ายที่เหลือก็จะกลายเป็นบวกสี่นะครับลองแก้สมการกำลังสองมาก็จะกลายเป็น แยกตัวออกไปเป็น k ลบสองคูณกับ k ลบสองนะครับหรือ k ลบสองเท่ากับกำลังสองนั่นเอง เพราะฉะนั้น k ก็จะมีค่าเท่ากับสองนั่นเองครับ เมื่อได้ k เท่ากับสองเราจะแทน k เท่ากับสองในตัวสมการนี้แล้วกันนะครับ จึงกลายเป็นแทน k เป็นสองไปปุ๊บสองคูณสองได้สี่ครับ สี่บวกสี่เป็นแปด คูณกับ a หารด้วย b ทั้งหมดยกกำลังสองครับ ลบกับ สามคูณสองเป็นหกนะครับ หกบวกสองเป็นแปดนะครับกลายเป็น ลบแปดคูณ a หารด้วย b แล้วบวกกับ k คือสองนะครับ เท่ากับศูนย์ ผมจะหารด้วยสองตลอดทั้งสองข้างของตัวสมการนะครับ จึงกลายเป็นแปดหารด้วยสองเหลือสี่ครับ แปดหารด้วยสองตรงนี้เหลือกลายเป็นสี่นะครับ แล้วก็สองหารด้วยสองเหลือกลายเป็นหนึ่งนะครับศูนย์หารด้วยสองก็จะกลายเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้จะเห็นว่าเราสามารถแยกตัวสมการกำลังสองนี้ได้นะครับ จะกลายเป็น สองนะครับ คูณกับ a บวก b ลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองนะครับเพราะว่าอันนี้คือ สี่ วาย กำลังสองเนาะลบ สี่ วาย บวกหนึ่งนะครับจัดรูปมาก็จะกลายเป็น สอง วาย ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองนั่นเองนะครับ จึงมีค่าเท่ากับศูนย์ครับ ดังนั้นสองคูณกับ a หารด้วย b ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ครับ เพราะฉะนั้น a หารด้วย b มีค่าเท่ากับ ย้าย หนึ่ง ไปบวกฝั่งขวาครับกลายเป็นหนึ่งย้ายสองไปหารนะครับก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสองนั่นเองคราวนี้มาแทนค่า a เป็น x ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็แทนค่า b เป็น x บวกสอง ก็ยกสองขึ้นไปคูณเนาะ กลายเป็น สอง x ลบสองครับย้าย x บวกสองขึ้นไปคูณก็กลายเป็น x บวกสองนะครับ ย้าย x ไปลบครับ สอง x ลบ x กลายเป็นบวก x นะครับย้ายลบสองไปบวกฝั่งขวากลายเป็นลบสองบวกสองกลายเป็นสี่นะครับเพราะฉะนั้น x จะมีค่าเป็นสี่ ซึ่งโจทย์บอกว่าค่า x ที่เป็นไปได้ค่าเดียวมีค่าเป็นสี่นะครับหรือก็คือมีค่าเป็น m นั่นเองนะครับที่เป็นค่าเดียวที่ว่า เพราะฉะนั้น โจทย์ถามหาค่าของ k บวกด้วย m นะครับจึงมีค่าเท่ากับสองบวกสี่ จึงมีค่าเท่ากับหกนั่นเองนะครับ โอเคครับก็ข้อนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ